เอ้ย นี่มันต้องอย่างนี้โอ้โหไม่ได้ก็ให้รู้ไปไม่ให้กูเลยให้รู้ไปอ่ะเออไม่ให้กูให้รู้ไป มา ใครขอเข้าเข้าเข้าโลกการนับชาตอนนี้ยังก่อนหกหกแป๊บนึง หกหกหกเจ็ดหกแปดอ่ะหกแปดโลหกเก้า
ผมว่ามือได้แล้วแหละจังหวะเนี้ย
เออมันต้องได้มั้ง ทองโอ้โห
ได้แล้วไอ้เนี่ยเพชรเป็นหมื่น
skip ไป skip ไป skip ไป
ไม่ได้นี่ก็กินไป
เออ เออไม่ได้ก็คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะไรว่า มีเศษเกลือใช่ไหมเออแลกไปแลกไปครับ สิบโลเมื่อกี้คือแบบเออสุ่มเล่นเล่นเล่น แป๊บแป๊บแป๊บ ขอขอละลายก่อน โอ้โห ฟ้ายับ ยับเลยอ่ะยับเลยอ่ะฟ้ายับเลยอ่ะ
อย่างนี้เปิด
โอ้โห ปึ๊บ
มาแล้ว
มาแล้วรู้จ้าชุดโกโกวาที่ดูอยากได้ โอ้โหเกินไปต้องมาแล้วมาทองอ่ะทองทองทองที่เธอโอ้โห ชุดโกวาที่หนูอยากใส่โอ้โห สามสิบโลเนาะ
กี่กิโลแล้วอ่ะกี่รอบแล้วอ่ะได้นับแม่
อ่ะไม่รู้อะกดไปต้องมาแล้วจังหวะนี้ทอง เราสุ่มเร็วไปเราสุ่มเร็วไปเออ อะไอโตแบบโอ้ยแบบเร็วไปเร็วไปคือแบบช้าขอช้าๆหน่อยเออโอเค
ข้ามเลยข้ามเลย
โอ้โหดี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 อย่า ไอมันอาน้องชื่อว่าอะไรอ่ะ อา
ยูจิน
ยูจีนใช่ไหม ได้อยู่ยูยูจีน ยูจีนลูก ลูกโอเคลูกลูกมาลูกลูก
ซีหกนี่ซีหกนี่ดีเลยนะ
ลูกลูกได้อยู่ลูก
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาเถอะมาเถอะทอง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 ที่เห็นทองโอ้โหไม่คิดกะจะเอาให้ไปเปิดอาวุธได้เลยหรอครับ
มาแล้วแบบนี้เนี่ย
โอ้โห โอ้โห คือมันไม่กะ จะให้แบบกูไปเปิดอาวุธเลยใช่ไหม คือแบบ Ayato ครับไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับคือรอบนี้คือทองทองทองหนึ่งหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะจริงๆเอียเอียเอียเอาจริงดิเอาจริงดิฮัลโหลฮัลโหล เฮีย โอ้โห
เหลือกี่โลเหลือกี่เท่าไหร่อะ
เอาไปรู้แบบไม่ได้นับเหมือนกัน โอ้โหลากก็มา
วิ่งเลยรอบเดียวแล้ว
สิบสามโล เฮียสิบเก้า ยังไงดีวะ โอ้โหใจแบบตึกตัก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 เลยอะตรงเนี้ย
มันเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้โหคือแบบมันมาขอแค่ทองเอ้ยต้องงี้สิ โอเค โอเค
ค่อยๆกดค่อยๆกดค่อยๆกด
โอเค สองตัวขอสองตัว ขอทองสอง
เหลือแค่สองเหลือแค่สองเหลือแค่สอง
ขอทองสองขอทองสอง ไม่โลภไม่โลภไม่โลภนะ ไม่ไม่โลภไม่โลภไม่โลภขอแค่สองตัว ขอ ขอห้าดาวสองตัวสาม
ยังไงก็ได้แล้วมันแล้วมันแล้วมันการการันตีอยู่แล้วเนี่ย
สี่ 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 เอ้ย โอเค อีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งมาพี่โตเบิ้ลมาเบิ้ลมาเบิ้ลมาพี่โตพี่พี่เบิ้ลมาให้ผม พี่รูเล็ตก็ได้รูเล็ตก็อ่ะรูเล็ตก็ได้ตัวอะไรก็ได้มาขอเบิ้ลดิ โอ้โห ขอเบิ้ลขอเบิ้ลขอเบิ้ลมาเบิ้ลมาเบิ้ลมา เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอีกตัวหนึ่ง โอ้โหไม่ ไม่กะจะเบิ้ลเลยเหรอ อี ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เอาสี่ดาวดี โอเค โอเคได้
เสียหายกิโลอ่ะ
รอได้
เสียหายเท่าไหร่
โอ้โห ได้พี่โตะยางยางเรามีอีกเรามีอีก
เดี๋ยวไปเปิดอาวุธต่อเลย
อาวุธเหรอ
หรือว่าจะเอาวินติแล้วแต่
เอาเอาตู้เวนติดีกว่า
เอาวินติเถอะรู้ว่าเอาวินติเถอะ
เออ อาวุธไหนแบบดูประวัติอาวุธดิ <sighs> คือคือตอนนี้เปิดเอ้ยเปิดไอ้ตู้นี้ดีกว่าตู้เวนติเผื่อออก โอเค เวนติ จะมาเปล่าเวนติมาเปล่าฮะ มาเปล่าเวนติ มาเปล่าเวนติไม่มา
ข้ามเถอะ
เรียบร้อยฮะ เฮ้ยมีอีกโลนึง เวนติมาเปล่าเวนติ โอ้โห เรียบร้อยฮะโอเคประมาณนี้ประมาณนี้